จ้างเข้า200เลยนะ ก็นี่ตักวัน ละ380
สวัสดีครับก็มาเข้า ช่องพี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อนะครับ นี่ก็มาดูงานอยู่สังขะครับ อยู่หลังตลาดสังขะครับ ก็มารอดูว่าเราจะได้มาขนไหมครับ ใครที่เป็น FC อยู่สังขะก็มาดูได้ครับ มาเยี่ยมมาอะไรได้ครับมาเล่นกับพวกเราได้ครับ ก็ไม่ค่อยมีรถแต่งเท่าไหร่ครับ ก็รอดูทีมงานพวกเราจะได้มาไหมครับ ก็หน้างานก็ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับมาดูรถไถแรงๆครับ ตอนนี้ก็เจรจากันอยู่ครับหรือว่าจะยังไงครับว่าพวกเราจะได้มาหรือเปล่าครับ ก็รอติดตามกันดูครับ นี่ครับหน้างาน อยู่ สังขะครับหลังตลาดสังขะครับ ตลาดสดสังขะครับ รถไถดันไม่ทันครับดูครับ มีสามชาติด้วยครับ ก็มาดูรถไถแรงๆครับ อากาศก็ร้อนครับแต่ เพื่อ FC ครับทำได้หมดครับ นี่ครับ อากาศร้อนครับ อากาศร้อนจริงๆครับ แมคโครก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ อันนี้เป็นงานปากบ่อนะครับ ไม่ใช่งานเที่ยวนะครับ โอ้ สุดจัดเลยนะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่างานนี้เขาให้เที่ยวเท่าไหร่ไม่รู้กันครับ เป็นดินเหนียวครับอาจจะดันยากหน่อยครับ นี่ครับ มาดูท่อลั่นๆครับ ปลายๆ นี่ครับ ร้อนครับต้องอยู่ตรงนี้ครับ สู้อากาศร้อนไม่ได้ครับ
โอ้แรง
โอ้
โอ้จอดลงอีกแล้ว
คันขาวนี้อาจจะเสียครับดูครับ
เท่าไหร่
ครับ
มีรถมาวิ่งกับเขา
นี่ครับ
แรงเลยทีนี้
บัลเล่บัลเล่
เอาแมว ดำเลยเอารถลงวิ่งไปค้นหัวให้เสียนเขา เสียนลูกค้าเสียน
เก็บคิวท้ายรถแล้วเองไม่ได้ขับแน่เนาะหัวลากเนาะ
ไม่เราที่เชียงกงมอนเขาไปรับรถมาให้เขาจ้าง
เอ้ยเอาหัวลากถ้าเอา
มาดูมุมนี้ครับ นี่ก็เป็นรถไถเท่าเกหรือเปล่าครับไม่รู้กันครับ นะครับ มองเห็นกันไหมเนาะ นี่ก็จะเป็นเดก้าครับ195ครับ น่าจะใช่แหละครับ195ครับ ก็ใส่ดินก็ไม่เยอะครับ ใส่ งานเที่ยวครับไม่ใช่งานเหมาครับ ครับ นี่ก็ตามกันมาแล้วครับสองคันครับ ก็ หน้าโบก็อยู่ฝั่งนู้นครับที่ขุดดินครับ นี่ก็จะเป็นที่เทครับ ฮีโน่กับร็อกกี้ครับตามตูดกันมาแล้วครับ นี่ครับ ไม่ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไรครับน่าจะ195หรือเปล่าครับ อากาศร้อนครับต้องมาอยู่บนรถไถครับ ร้อนมากครับ 2-3 วันมาเนี่ยครับ นี่ครับขี่คู่กันเลยครับ โอ้ จมครับจมข้างหนึ่งครับ ร็อกกี้ครับ นี่ครับ ที่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ สีม่วงครับ ก็ สวยสะอาดตาดีครับ ไม่รู้ว่าอู่อะไรครับ มาจากทางพาดครับ ตามด้วย ร็อกกี้ครับ นี่ก็ใส่ดินประมาณนี้แหละครับ เดินหอบครับเดินหอบ นี่ โอ้ อยู่รถไถเนาะ เจ้าของเขามาเอารถไถแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ คันท่อลั่นครับ นะครับ นี่ หน้าเลนครับ เงาตาแตกครับ สวยจัดครับ นะครับ ท่อลั่นๆครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอจบคลิปกับคันนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องพี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเราจะให้มาดู ถ่ายให้ดูอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ